มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะทางช่องไม่พลาดที่จะนำเอาเลขเด็ดหวยแม่ตานีนะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดแม่ตานีงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ หวยที่ได้มานะคะ มีทั้งเลข 3 ตัวและเลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกที่จะให้ดูนะคะ เป็นเลข 3 ตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะกับเลข 3 ตัวค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับเลขเด็ดแม่ตานีนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ